คุณเป็นคนเดียวที่ทำให้เขาร้องไห้ได้ เขาร้องไห้ให้คุณในเรื่องอะไรขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คิงถือดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม เจ็ดดาบพลังงานของคนธาตุลม สิบดาบพลังงานของคนธาตุลม แปดไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ห้าดาบพลังงานของคนธาตุลม มีพลังงานของคนธาตุลมกับคนธาตุไฟนะคะ เป็นคนหัวไวคิดไวทำไวกล้าตัดสินใจนะคะ มีความดุมีความเด็ดขาด มีอีโก้ มีทิฐิ ไม่ยอมใครนะคะ เป็นคนที่ทำอะไรแล้วก็ไม่ค่อยบอก ไม่ค่อยเปิดเผย มีความลับ เก็บความลับ เจ็บปวดขนาดไหนไม่บอก ไม่แสดงออก ไม่อยากให้ใครรู้ เป็นคนที่ไม่ชอบการแพ้ ไม่ชอบอะไรที่พ่ายแพ้ ไม่ชอบอะไรที่เสียหน้านะคะ อาจจะเป็นคนที่ move on ได้ไวด้วยก็ได้นะคะ เจ็บขนาดไหนก็ตามต้องลุก ต้องสู้ ต้องไปต่อนั่นเองนะคะ ในพลังงานของคุณ เป็นคนที่ดุ ใจก็ดุ คำพูดก็ดุ หน้าตาก็ดุนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่เขาร้องไห้ให้คุณนั้นเขาคือใครนะคะ คุณทำให้ใครร้องไห้ได้นะคะ ไม่เคยร้องไห้ให้ใคร แต่ว่าร้องไห้ให้กับคุณเขาคือใครนะคะ สี่ไม้คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สี่ดาบคนธาตุลมเมถุนตุลกุม The Hermit พลังงานของคนราศีกัน สองไม้คนธาตุไฟ ควีนถือไม้คนธาตุไฟนะคะ มีพลังงานของคนธาตุไฟคนธาตุลมราศีกัน เขาคนนี้ก็เป็นคนนิ่งคนเงียบ คนที่ดูจากภายนอก คนที่ไม่รู้จักจะคิดว่าหยิ่งหยิ่งมากๆ เข้าถึงยาก ถามคำตอบคำ คุยด้วยอาจจะไม่ค่อยชอบมองหน้าสักเท่าไหร่ด้วยนะคะ เป็นคนที่เก็บตัวรักสันโดษ ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร จริงจัง จริงใจ ตั้งใจ เอาจริงเอาจังมากๆ มีความหนักแน่น มีความมั่นคง มีเป้าหมายในตัวเองนะคะ ขยัน ทำงานหนัก ทำงานเยอะ งานยุ่ง เพราะเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตมากๆนะคะ ทั้งจริงจัง ทั้งอาจจะเครียด ทั้งอาจจะแบกรับปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วย เป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกเหมือนกันเลยนะคะ คุณจะเป็นคนที่ไม่แสดงออกโดยเฉพาะอะไรที่ แย่ รู้สึกแย่ เสียหน้านะคะ เรื่องแย่ๆคุณจะไม่แสดงออก แต่เขาเป็นคนที่ไม่แสดงออกในทุกเรื่องราวเลยนะคะ บางทีอาจจะหน้านิ่งๆ หน้าเดียวด้วยนะคะ ระหว่างคุณกับเขา มีความเจ็บปวดซ่อนอยู่ คุณมีสิบดาบนะคะ เขามีสี่ดาบเนาะ ต่างคนต่างไม่พูด คุณเจ็บคุณก็ไม่พูดนะคะ คุณรู้สึกยังไงคุณก็ไม่พูด เขาเองก็ไม่บอก นิ่งๆเงียบๆ หากว่ามีปัญหามีประเด็นกันในคู่ของคุณก็คือความนิ่งเงียบนั่นเองที่เป็นต้นเหตุของปัญหาในความสัมพันธ์นะคะ หากว่ามีเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน สิ่งที่ทำให้ปัญหาบานปลายหรือว่าหาทางออกกันไม่ได้ก็คือความนิ่งเงียบของคุณทั้งคู่นั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าแล้วเขาร้องไห้ให้คุณในเรื่องอะไรนะคะ เขาไม่เคยร้องไห้ให้ใคร เพราะเขาเป็นคนที่ อยู่ตามลำพังอยู่ตัวคนเดียวมาจนชินนะคะ แต่ว่าพอมีคุณเขาก็รักคุณมากๆ แล้วคุณก็มีอิทธิพลกับเขามากๆ แม้ไม่ได้พูดไม่ได้บอก ไม่ได้แสดงออกมากมาย เพราะเป็นคนที่แสดงออกไม่เก่งอยู่แล้ว คุณก็ยิ่งเป็นคนที่ หากไม่แสดงออกก็ไม่ถามสักเท่าไหร่ด้วยนะคะ อีโก้ทิฐิค้ำคอกันทั้งคู่โดยเฉพาะคุณนะคะ เรามาดูกันว่าแล้วเขาร้องไห้ให้คุณในเรื่องอะไรนะคะ การแก้ไขปัญหาการพูดคุยกันยอมกันการประนีประนอมกันนั่นเองนะคะ เรื่องที่ต่างคนต่างนิ่งต่างเงียบมีพื้นที่ของตัวเองนะคะ นิ่งมากๆเงียบมากๆนะคะ แม้เขาจะนิ่งในใจเขาก็ร้องไห้นั่นเองนะคะ อยากปรับความเข้าใจนะคะ อยากมีความรู้สึกดีๆ อยากมีความสุข อยากมีรอยยิ้มเสียงหัวเราะกับคุณนะคะ ความสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายนะคะ อยากดูแลกันและกัน อยากมีกันและกันพูดคุยกันนะคะ ปรับความเข้าใจกันนะคะ อยากให้ความรักสามารถไปต่อได้ ไม่อยากจะอยู่ในสถานการณ์ของความไม่เข้าใจหรือว่าการนิ่งเงียบต่อกัน ความนิ่งเงียบของคุณมีอิทธิพลต่อเขามากๆ ยิ่งหากว่าทั้งเงียบทั้งดุทั้งประชด สายตาที่ดุมากๆนะคะ หรือแทบจะไม่มองหน้ากัน นั่นคือสิ่งที่ ทำให้เขาร้องไห้เลยนั่นเองนะคะ สิ่งที่เขาอยากในใจของเขามากที่สุดก็คือการพูดคุย พูดคุยกันทุกเรื่อง แต่เขาก็เป็นคนที่คุยไม่เก่ง แสดงออกก็ไม่เก่ง คุณเองนะคะ ยิ่งหากว่าเขาเงียบ คุณก็เงียบไปเลย วิธีการของคุณ ถ้าเขาพูด คุณจะพูด แต่ถ้าเขานิ่ง คุณก็จะนิ่ง ยิ่งหากมีปัญหามีประเด็น ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างเงียบ แทบจะไม่ได้พูดกัน แทบจะไม่มองหน้ากัน ต่างคนต่างมีความดุในแววตาเป็นของตัวเองโดยเฉพาะของคุณนะคะ คนที่ทำให้เขาร้องไห้ได้ก็คือคุณ โดยเฉพาะช่วงเวลาที่ไม่เข้าใจกันโกรธกันนะคะ อยากพูดคุย อยากประนีประนอม อยากที่จะเข้าอกเข้าใจ อยากที่จะมีรอยยิ้มมีความสุขด้วยกัน หรือว่าแบ่งปันกันทุกเรื่องราว แต่ตัวเขาก็แสดงออกไม่เก่ง พูดไม่เก่ง ยิ่งหากมีปัญหามีประเด็น ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ไม่รู้จะเอ่ยคำไหนก่อน ไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไงเลยนั่นเองนะคะ ไม่ได้อยากทะเลาะ ไม่ได้อยากจะ นิ่งเฉยเมินเฉยต่อกัน แต่ว่าบุคลิกของเขาตัวเขาบางครั้งก็เกินคาดเดาเกินที่จะบังคับตัวเอง หรือว่าเกินที่จะเข้าใจตัวเองได้เช่นกันนั่นเองนะคะ คุณคือคนที่ทำให้เขาคนที่นิ่งๆเงียบๆเสียน้ำตาร้องไห้ให้กับคุณได้นะคะ โดยเฉพาะช่วงเวลาที่ไม่เข้าใจกันเมินเฉยใส่กันนั่นเองนะคะ